สวัสดีครับ พบกับครูภูมิภิรกรนะครับ วันนี้เราจะไปเรียนอะไรกัน ไปติดตามได้เลยครับ
เอกลักษณ์ไทย
สวัสดีครับน้องๆ ครั้งที่แล้วน้องๆ ได้ฝึกร้องเพลงชาติไทยและเพลงสรรเสริญพระบารมีกันไป ร้องเป็นกันทุกคนแล้วใช่ไหมครับ ส่วนใครที่ยังร้องไม่เป็น อย่าลืมฝึกฝนด้วยนะครับ น้องๆ ครับ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องเอกลักษณ์ไทยกันครับ น้องๆ จะได้รู้ถึงเอกลักษณ์ของชาติไทยนอกเหนือจากธงชาติและเพลงชาติที่น้องๆ เคยรู้กันไปแล้ว ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้นไปติดตามกันเลยครับ เสน่ห์อย่างแรกที่มองเห็นปุ๊บก็รู้เลยว่าเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย นั่นก็คือการแต่งกาย ประเทศของเรามีชุดที่เป็นเอกลักษณ์เป็นอย่างมาก นั่นก็คือชุดไทยครับ ชุดไทยเป็นชุดที่ต้องใช้ความสามารถในการตัดเย็บเป็นอย่างมาก ด้วยรายละเอียดที่สลับซับซ้อน และรูปทรงที่สวยงาม ปัจจุบันคนไทยส่วนใหญ่จะแต่งชุดไทยในงานสำคัญๆ เช่น การแสดงต่างๆ หรืองานแต่งงานเป็นต้น น้องๆ ครับ ชุดใดต่อไปนี้คือชุดที่เป็นเอกลักษณ์ไทย เอกลักษณ์ประเทศไทยอย่างที่สองได้แก่เงินครับ ปัจจุบันเงินเป็นสื่อกลางในการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้า ทุกประเทศมีเงินเป็นของ ประเทศไทยเราก็มีสกุลเงินเป็นของตัวเองนะครับ นั่นก็คือเงินบาทนั่นเองครับ ถือเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของประเทศไทยนะครับ ภาพใดต่อไปนี้เป็นสกุลเงินของประเทศไทย แผนที่ก็เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ที่แสดงความเป็นไทยได้นะครับ เราสามารถมองเห็นดินแดนของประเทศไทยทั้งหมดได้จากแผนที่ประเทศไทย น้องๆครับ กว่าจะรวมพื้นที่จนมีลักษณะคล้ายขวานโบราณขึ้นมาได้ บรรพบุรุษของเราเสียเลือดเนื้อไปมาก ดังนั้นน้องๆต้องช่วยกันดูแลผืนแผ่นดินรูปขวานนี้ตลอดไปนะครับ ภาพใดคือแผนที่ประเทศไทย น้องๆครับ แต่ละประเทศก็จะมีวัฒนธรรมหรือประเพณีแตกต่างกันครับ อย่างเช่นในต่างประเทศจะมีจัดงานฉลองคริสต์มาสจนกลายเป็นวัฒนธรรมกันไปแล้ว ในเมืองไทยเองก็มีวัฒนธรรมหรือประเพณีของเราเช่นกันครับ อย่างประเพณีที่เป็นที่นิยม ได้แก่ ประเพณีสงกรานต์ เพราะในวันสงกรานต์หลังจากที่เรารดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่แล้ว จะมีการเล่นน้ำกันทั่วประเทศ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเมืองไทยช่วงนั้น ก็ถือโอกาสเล่นน้ำในตัว ถือเป็นประเพณีที่นิยมมากเลยแหละครับ ภาพใดต่อไปนี้เป็นภาพประเพณีไทย อีกวัฒนธรรมทั่วโลกรู้จักประเทศไทยก็คือ รอยยิ้มและการไหว้ ถือเป็นอีกจุดเด่นของคนไทยเลยก็ว่าได้ครับ ลักษณะของคนไทยจะเป็นคนใจดี รอยยิ้มของคนไทยจึงเข้าไปอยู่ในใจชาวต่างชาติ ซึ่งหมายความว่าเมืองไทยแห่งรอยยิ้มนั่นเองครับ การไหว้ก็เช่นกันครับ นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวในประเทศไทย ประโยคแรกที่นักท่องเที่ยวฝึกพูดนั่นก็คือคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ พร้อมกับทำท่าทางการไหว้ จึงทำให้รอยยิ้มและการไหว้เป็นเอกลักษณ์และเสน่ห์ของประเทศไทยอย่างแท้จริงครับ ภาพใดต่อไปนี้คือการทักทายแบบไทย เอกลักษณ์ต่อมาคืออาหารครับ อาหารไทยถือว่าเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างมาก เนื่องจากอาหารไทยมักใส่เครื่องเทศหรือสมุนไพรลงไปเป็นส่วนผสมในอาหารทำให้ดีต่อสุขภาพ นอกจากส่วนผสมที่ใส่ลงไปนั้น รสชาติอาหารไทยถือเป็นรสชาติที่ไม่เป็นสองรองใครเลยแหละครับ โดยเมนูขึ้นชื่อที่เป็นที่นิยมจนชาวต่างชาติรู้จักกับอาหารไทยคือ ต้มยำกุ้งและผัดไทยครับ นับเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของเมืองไทยเลยแหละครับ ภาพใดต่อไปนี้คือภาพอาหารไทย เอกลักษณ์สุดท้ายที่เราควรจะรักษาไว้คือภาษาไทย ภาษาไทยเป็นภาษาที่แสดงถึงความเป็นเอกราชของไทย ภาษาไทยมีทั้งภาษาพูด ภาษาเขียน หรือแม้แต่ตัวเลขไทย ดังนั้นเราคนไทยจึงควรใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องนะครับ น้องๆครับ เราเป็นคนไทย ลูกหลานไทย จึงควรรักและภาคภูมิใจในชาติของเรา รวมทั้งรู้คุณค่าและเห็นประโยชน์ของสิ่งต่างๆเหล่านั้น และควรอนุรักษ์เสน่ห์ต่อไปนี้ให้อยู่คู่กับประเทศไทยให้นานๆนะครับ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว สวัสดีครับ
ขอขอบคุณสำนักเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับ